อัปเดตงานตู้กันหน่อยครับ นี่ตัวล็อก ล็อกฝาข้างเมื่อกี้ อันนี้เป็น ตู้ยี่สิบสี่นิ้ว แฝดสองขึ้นรถแห่ สิบสองล้อ นะครับ ของใครบ้างก็ใครที่สั่งไว้ก็ประมาณนี้แหละ นะครับก็จะเป็น อ่าสเปค demo นะฮะสเปค demo แต่ว่าบังคับขึ้นสิบสองล้อนะครับก็จะเป็นตู้กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้านะครับกว้างเนี่ย นะครับ แล้วก็ สูงเจ็ดสิบห้านะฮะ ก็ ชิ้นงานแน่นๆเหมือนเดิม ดูดิ เนี่ย งานแน่นเหมือนเดิมแล้วก็เป็น งานดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นตู้เทอร์โบครับเปิดฝาด้านหน้านะครับ ตัวชิ้น งานเราจะ รอง ไม้หน้าดอกเนี่ยสองชั้นนะครับ ก็จะเป็น ก็ยี่สิบสี่นิ้วอ่ะมันแรงอ่ะพูดง่ายๆนะ นี่ก็จะเป็น งานซ้อร่องเหมือนเดิมฮะ ดูดิ อันนี้ก็ล็อกฝาหลังนะครับฝาหลังก็ เนี่ย ล็อกมาก <laughs> ล็อกเยอะมาก นะครับ ก็ฝาข้างฝาข้างก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วน ตัวนี้ตัวล่างเนี่ย จะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วแฝดสาม นะครับอันนี้เปิดฝาด้านหน้า นะครับก็ ใส่ดอกด้านหน้านั่นแหละ นะครับอันนี้ขายดียี่สิบเอ็ดนิ้วแฝดสาม ยี่สิบสี่นิ้วก็ คนเริ่มสั่งเยอะแล้วนะครับฝั่งนี้ก็กิกะ ให้ยังยัง ยืนให้ยัง
อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อพรีเซนเตอร์ อ่าโอเค